หากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่ทำงานประจำหรือขอเงินแฟนคุณใช้อยู่แล้วกำลังมองหาการทำงานอะไรก็ได้ที่มันเป็นรายได้เสริมมีกระเป๋าที่สองนะคะบุ๋มขอแนะนำธุรกิจอินดีมที่บุ๋มทำอยู่นะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันเป็นธุรกิจเครือข่ายมันเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าบอกเลยนะคะ ว่ามันไม่ใช่โอเคปะคุณเข้ามาเป็นสมาชิกนะคะ คุณเปิดแพ็กเกจตามที่คุณสะดวกแล้วคุณก็เอาผลิตภัณฑ์ของเขาไปใช้ ส่วนที่เหลือที่คุณทำรายได้ได้ นั่นคือกำไรของคุณ คุณไม่เสียอะไรเลย หน้าที่ของเรานะคะคือการใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาแล้วก็ทำการประชาสัมพันธ์ออกไป คุณอาจจะแนะนำญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูง หรือว่าคนที่คุณรู้จัก หรือว่าการทำสื่อออนไลน์ที่เราสามารถประชาสัมพันธ์ได้ทั่วโลกแบบบุ๋มนะคะ เห็นหลายๆคนนะคะ เริ่มเข้ามาขายของออนไลน์โดยที่คุณไปเปิดบิลเป็นหมื่นๆนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะขายได้ไม่ได้นะคะ วันนี้เรามีธุรกิจอินดีมที่เราไม่จำเป็นต้องขายของเลยแม้แต่ชิ้นเดียว แต่สามารถสร้างรายได้ได้